สี่หกไปหนึ่ง
โอเคนะครับจบจบแล้วนะครับโอเค
อ่ะ ยังยังยังพี่ปู
เฮ้ย
อ่ะพี่ปูค่ะวันนี้ได้สานฝันน้องแล้ว
อาการเกิด
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างสำหรับคอนนี้ค่ะพี่
ก็บอกว่า จริงๆผมทำคนเดียวไม่รอดแน่ๆก็ได้เพื่อนๆนะครับก็เพื่อนที่สนิทกับกับเราแล้วก็กับนุกด้วยเพราะระหว่างทางนั้นเนี่ย ระหว่างการรักษาอยู่เนี่ยก็จะมีเพื่อนเพื่อนมากมายที่ที่คอยเป็นห่วงเป็นใย พอน้องจากไปแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังแบบก็ช็อกนะครับแล้วเราก็เลยคิดว่า เราใช้สถานการณ์นี้ มาทำอะไรอย่างอื่นกันดีกว่าครับแทนที่เราจะนั่งเศร้าโศกเสียใจกันไปนะครับแล้วก็ทำอะไรให้แบบว่า
ค่ะ
ให้ส่งไปถึงเขาให้ได้
ค่ะ
แล้วก็ มันก็เลยเกิดงานนี้เกิดขึ้นมาจากตอนแรกเราจะทำเล็กๆของน้องสตาร์คาเฟ่ในเพจอย่างเดียวก่อนแต่เพียงแต่ว่าพอเราได้ทราบว่าทางวาโก้เขามีโครงการดีๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเราก็เลยไปแปะทางวาโก้ซึ่งวาโก้ก็ทำอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ จากนั้นมาเราก็เดินทางไปตามหาผู้ที่จัดสนับสนุนเราผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจนได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาวันนี้ก็เลยแบบ มีความสุขมากครับมีความสุขแม้กระทั่งแม้กระทั่งแค่แถลงข่าวก็มีความสุขแล้ว
อย่างอย่างน้องนุกซี่เขาเขามีความฝันกับโครงการนี้มายังไงบ้าง
อย่าง
เขา ตัวนุกซี่เองอ่ะเขาไม่ได้ตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นคอนเสิร์ตแต่เพียงแต่ว่าเขาอยากจะเป็นคนที่ให้ เป็นคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับหลายๆคนที่เพิ่งตรวจเจอบ้างหรือว่าที่ยังไม่ได้ไปตรวจบ้าง
ค่ะ
นะครับเขาก็เลยอยากอยากที่จะตั้งเป้าไว้ว่าแบบถ้าสมมติว่าเขาเป็นกระบอกเสียงหนึ่งได้เนี่ยเขาก็อยากที่จะ เตือนผู้หญิงด้วยกันนะครับไม่อยากให้ไม่อยากให้ถึง ระยะปลายๆแล้วเพิ่งมารู้ตัวทีหลังเพราะว่าณสถานการณ์ตอนนี้อายุแค่สิบกว่าๆก็เจอแล้วนะครับเพราะว่า โลกใบนี้ณวันปัจจุบันนี้ อาหารการกินความเป็นอยู่ครับแล้วมลภาวะหลายๆอย่างมันทำให้ก่อเกิดมะเร็งตัวนี้ได้ครับมันก็เลยทำให้เขามีจุดวัตถุประสงค์ที่อยากจะอยากจะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็อยากจะให้ วิทยาทานนะครับเป็นความรู้ให้กับหลายๆคนที่บางคนเนี่ยเพิ่งตรวจเจอก็ inbox มาถามนุกนุกก็จะให้โห พูดคุยวันๆเนี่ย มีคนโทรมา inbox โทรมาด้วย inbox มาด้วยเยอะมากครับในช่วงเวลาที่นุกเขากำลังป่วยอยู่ เขาก็เลยมี ทั้งทั้งกำลังใจจากคนอื่นและให้กำลังใจคนอื่นด้วย
ค่ะ
ครับ แต่ ในเรื่องเรื่องราวที่มาผนวกกับการที่เราจะระดมทุนอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตามมาอีกทีหนึ่งตอนหลังครับ
แสดงว่าตอนนี้พี่ปูก็จะมีความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมเยอะเหมือนกันใช่ไหม
เรื่องโรคมะเร็ง เยอะขึ้น
เอ่อคือเรื่องมะเร็งเต้านมเลยเนี่ยพี่ไม่ทราบหรอกครับเพียงแต่เพียงแต่ว่ารู้ว่าเวลามันเป็นแล้วมัน
ค่ะ
ต้องยัง
มันจะอยู่
ดูแลกัน
อยู่ในสถานการณ์ไหนยังไงแล้วก็ เวลามันจะรวดเร็วแค่ไหน ครับเราจะรู้แค่ตรงนั้นเพราะว่าถ้าสมมติเราเจอก่อนเนี้ยครับมันจะมีวิธีการตรวจหลายๆอย่างนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าบอกบอกเขาบอกว่าให้
ค่ะ
ลองคำค
คำคลำดูบางทีมันอยู่ข้างในนะมันไม่ ตรวจประจำปีอ่ะแต่ตรวจระบุเลยว่าตรวจมะเร็งเต้านมจะดีกว่าครับ
อืมจริงๆโครงการนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าอยากจะช่วยคนที่คัดกรองแบบเข้ากระบวนการคัดกรองยากด้วยอะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จากที่พี่นุกซี่แบบตรวจได้ช้าอะไร
ใช่ใช่อ่าที่เราเน้นไปเรื่องผู้ที่ขาดทุนทรัพย์เพราะว่าพอเราไปรักษาพานุกไปรักษาครับ อ่าครั้งแรกที่ต้องต้องไปผ่าตัดเลยไปผ่าตัดที่ศูนย์มะเร็งลพบุรีเราเห็นผู้คนมากมายครับที่นอนอยู่ในในเตียงแล้วก็ไม่มีห้องนะครับเพราะว่า ห้องมันจำกัดมากๆเช่นเดียวกันกับตอนที่โควิดแล้วห้องเอ่อเตียงเต็มเหลือห้องไม่มี การรักษาอีกการรักษาอีกตอนนั้นน่ะก็ทางสามสิบบาทก็ยังไม่ได้ครอบคลุมนะครับของนุกก็ยังถือว่าเป็นเคสที่โชคดีที่ตอนนั้นสามสิบบาทรักษาโรคมะเร็งด้วยโชคดีที่ในอาทิตย์นั้นน่ะเขา ระบุว่าโรคมะเร็งสามสิบบาทโรคก็รักษาด้วยนุกก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่โชคดีไปแต่ว่าหลายๆคนที่เป็นก่อนหน้านั้นที่เราได้ไปเห็นบรรยากาศในโรงพยาบาล เราจะเห็นเลยว่า หลายๆคนน่ะไม่มีทุนทรัพย์การมาตรวจการมาคีโมเนี่ยต้องนั่งรถมาไกลมากๆมามาออกจากบ้านมาตีสามเพื่อที่จะมาโรงพยาบาลนี้ เพื่อที่มาตรวจมาให้คีโมแล้วก็นั่งรถกลับต่างจังหวัดเพราะว่ามันไม่ได้มีทุกที่นะครับ
อืม
มันไม่ได้มีอุปกรณ์การรักษาอุปกรณ์การเช็คการตรวจตัว ซี ทีสแกนหรือว่าการอัลตราซาวด์อย่างเงี้ยอนามัยบางที่ก็ไม่มีครับเราเราเห็น
มีกับ กำหนดตัวเลขไหมคะว่าอยากได้ทุนสักเท่าไหร่
ยอดเท่าไหร่ประมาณนี้
เท่าไหร่
ผมอยากให้ให้กระจายได้เยอะที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าไปกระจุกอยู่ที่เดียวได้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำแล้วแต่ยอดในครั้งนั้นเลยว่าเราได้เท่าไหร่เราก็จะให้มันจะมีส่วนที่บริจาคโดยตรงเลยกับส่วนที่หักรายได้ส่วนหนึ่งแล้วบริจาคเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันเป็นไปได้ถ้าซื้อบัตรแล้วอยากร่วมทำบุญอีกมันจะมี
ค่ะ
คิว อาร์ Code ให้บริจาค
ค่ะอันนี้คือครั้งแรกที่พี่ปูรวบรวมพรรคพวกมา
อืม เพื่อโครงการนี้
ฟอร์มทีมเพื่อโครงการนี้
ผมไม่เคยทำคอนเสิร์ต
ค่ะ
ผมเคยทำคอนเสิร์ตกับนุ๊กทีนึงครับเป็นคอนเสิร์ตแบบที่ทำกันสองคนนะแล้วก็ไปทำกับบริษัท หนีกรุงนะครับอันนั้นเริ่มที่จะรู้จักว่ามันการทำคอนเสิร์ตการจัดอีเวนต์มันเป็นยังไงแต่ถ้าทำเองเลยจริงๆอ่ะโดย Rockstar Cafe เป็นโต้โผหลักเลยเนี่ยครั้งแรก
ครับ
อืม
แล้วดีใจไหมที่เพื่อนๆในวงการแบบ
ครับ
ตอบรับ
ตอบรับกันแบบ
เข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า หลายๆคนรักนุกครับแล้วก็ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนช็อกแล้วก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็ถ้ามีโอกาสเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นเพื่อนสนิทกับผมกับกับนุกก็คงอยากจะช่วย
ค่ะ ค่ะ
และในที่สุดแล้วมันก็เกิดมาเป็นงานชิ้นนี้ขึ้นมาได้
เป็นเป็นไปได้ไหมคะจากจากโปรเจกต์นี้จะต่อยอดไปอีกเรื่อยๆโอ้
อืม
โปรเจกต์นี้อย่างที่บอกครับไม่ได้หยุดอยู่แค่สี่ครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ในปีหน้าแล้วก็จะมีอีกนะครับนั้นก็ก็ขึ้นอยู่กับว่า ลองส่งมาก็ได้ครับว่าตรงไหนที่รู้สึกว่า น่าจะ ช่วยเหลืออย่างหนักจังหวัดไหนภาคพื้นไหนลองส่งมาแล้วก็ถ้าสมมติว่าสถานที่ไหนอะครับที่มันเป็นสถานที่ที่มันเหมาะเหมาะกับการจัดงานอย่างเงี้ยอยากจะ อยากจะร่วมด้วยก็ส่งเข้ามาได้ครับ inbox เข้ามาได้
พี่ปู เป็นยอม
ที่ Rockstar Cafe ในเพจครับ
ค่ะ เรายอมเป็นต้นบุญให้กับทุกคนที่จะ
ใช่แล้วเราเดี๋ยวจะไปสานต่อเองครับใช่ครับ
ค่ะ
พี่ปูคะระบบสาธารณสุขที่เราคลุกคลีกับผู้แบบผู้ป่วยโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มันเปลี่ยนตรงไหนบ้างคะพี่
ถ้าระบบสาธารณสุขจริงๆอ่ะเรื่องมะเร็งมันเรื่องก็ เอาเอาเป็นว่ามันก็ใกล้ตัวอยู่เหมือนกันนะครับถ้าถ้าระยะนี้ถ้าในช่วงเวลานี้เพียงแต่ว่าอุปกรณ์การรักษาเนี่ยที่เท่านั้นแหละครับที่มันขาดแคลนถ้ามันมีอุปกรณ์การรักษาในทุกๆพื้นที่ในทุกๆโรงพยาบาลโรงพยาบาลอาจจะมีเครื่องเดียวอ่าเครื่อง <coughs> ให้เคมีบำบัดเครื่องเดียวไฟรังสีอาจจะมีเครื่องฉายรังสีสแกน ซี ที สแกนหรือว่าเมมโมแกรมหรือ เอ็ม อาร์ ไอ ได้
ค่ะ
มันต้องเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างหรูอยู่พอสมควรนะเพราะเครื่องเครื่องเหล่านี้มันไม่ได้มีอยู่ทุกที่ไปเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปได้ว่า ทุกๆที่
มีแบบนี้
มีแบบนี้ มันก็จะเซฟชีวิตได้หลายคน
อืมขออนุญาตถาม
พี่ปูพอวันนี้มาถึงมีแอบกระซิบบอกน้องนุกไหมคะว่าวันนี้แบบพี่ทำให้หนูแล้ว
ที่จะมาทำโครงการให้เรานะอะไรอย่างงี้
บอกทุกบอกทุกวันนะครับบอกทุกวันก่อนที่ถึงวันนี้ด้วยซ้ำแล้วก็ เมื่อกี้ก็พูดคุยกันอยู่ครับว่าแบบว่าวันนี้เป็นวัน ที่เพื่อนๆมากันขนาดนี้พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็หลายๆหลายๆคนให้ความสนใจนะแล้วก็ ยังคงคิดถึงเขาแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะเห็นแหละแน่นอน
ไม่ว่าจะไปไหนพี่ปูก็ยังคงที่จะเอาลูกติดไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเสมอครับเพราะว่า
มันไปด้วยกันตลอด
เหมือนไปด้วยกัน
เพราะอะไรมันยังคงคิดถึง
เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผมไปต่างประเทศนะครับมันเป็นทริปที่เรา เราเตรียมกันไว้เราเตรียมกันไว้แต่ทีนี้
ตั้งแพลนไว้
พอมันเกิดขึ้นแล้ว อ่า มันมีตั๋วอยู่นะ
ตั๋วยังไม่ได้เออ
<laughs> ตั๋วของนก
ค่ะ
ก็เลยก็ ครั้งล่าสุดที่ไปก็เลยเปลี่ยนชื่อแนป
ค่ะ
เอาแนปไปแทน
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ได้ไปทุกที่ที่เขาอยากไปไหมคะ
ได้ไปครับ ก็เขาอยากไปนอร์เวย์ก็ได้ไป เขาชอบบรรยากาศชอบถ่ายรูปอะ
ค่ะ
เวลาเราไปเห็นบรรยากาศเวลาไปได้ไปอยู่พักโรงแรมที่มันสวยๆน่ารักน่ารักเราจะรู้เลยว่าถ้าเป็นเขามาอยู่เนี่ยเขาจะยืนอยู่มุมไหนถ่ายรูปตรงไหนอะไรยังไงมีความสุขแค่ไหนเราจะรู้
บอกบอกคุยคุยอะไรกับเขาบ้างคะตอนตอนที่แบบ
ไปถึงแต่ละที่ที่เขาอยากจะไป
เขาแบบน่าจะชอบ
ใช่ไม่ต้องคุยอะไรมากผมเอารูปตั้งแล้วก็
เอาเลยค่ะ
เอารูปตั้งแล้วก็นี่เลยไม่ว่าจะเดินทางก็ ก็เหมือนเขาอยู่ด้วยตลอดเวลา
plan ไว้ประมาณกี่ทริปอะคะที่ที่อยากจะไปอืมยังมีอีกไหมคะ plan
ยังมีทริปที่อยากจะไป
ทริปที่จริงๆเอ่อ plan ไว้อีกว่าเดือนกุมภาพันธ์ผมจะไปอีกทีหนึ่ง
ที่ไหนอะ
ก็ อ่าที่ที่ยังไม่ได้ไปฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ฟินแลนด์
ใช่ครับ
เพราะเหมือนรอบนี้ไป
แต่ว่าอาจจะไปซ้ำที่บ้างแต่ว่าต่างรัฐต่างเมือง
เหมือนรอบนี้ไปมาสี่ห้าประเทศ
ซื้อตั๋ว
อันนี้ไป ที่ผ่านมาไป
เดนมาร์กแล้ว
<coughs> เดนมาร์กสวีเดนนอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์หก
หก กี่วันครับพี่
ที่ ไปเยอะ
สิบเจ็ดวัน
อ๋อสิบ
เออ
โอ้โหเหนื่อยมาก
แต่ทุกที่ที่แบบ
เหนื่อยจัดกระเป๋าเนี่ยเหนื่อย
เออ
ที่ request มานี่เป็นของน้องนุ๊กแบบเป็นคน
เออ
ใช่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 
request เลย
คือนุกนุกเป็นคนทำแผนทัวร์ไว้ก่อนแล้วป่ะคะเออ
ใช่ครับใช่ครับไว้ตั้งแต่ที่จริงอะก่อนโควิดครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือก่อนโควิดเลย
เออ
พอมีโควิดขึ้นมาก็เลยหยุดไว้วีซ่งวีซ่าทำเรียบร้อยกันหมดแล้ว
ทำไมก็ถึงเลือก
เลยต้องมาทำใหม่
ทำไมก็ถึงเลือกไปในประเทศที่เขาเลือกมา
มันจริงๆมันจะมีคนอ่าจ้างไปคอนเสิร์ตอยู่แล้วครับแล้วก็เลยคิดว่าถ้าไปไปแถบนี้เฮ้ยที่ไหนน่าสนใจบ้างเขาก็ list ของเขาเลย
เขาทำข้อมูลมาแล้ว
ทำข้อมูล
ทำแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
การการที่เราไป checklist ตามที่นุกเขา plan ไว้มันมันมีความรู้สึกยังไงบ้างกับกับการที่เราได้ทำสำเร็จแล้วถึงแม้ว่า
อ่า
วันเนี้ยนุกอาจจะไม่อยู่
อ่าบางที่ก็ไม่ได้ไปอย่างที่ที่ที่เขาที่เขาเอ่อทำ research เอาไว้หรอกนะครับแต่ว่าก็มันก็เป็นประเทศที่เขาอยากจะไปนะครับมันก็
ค่ะ
happy ก็มีความสุขอย่างที่บอกครับถ้าเกิดเขาอยู่ด้วยเขาคง happy มากๆมีความสุขมากๆและรู้เลยว่าเขาจะไปยืนอยู่จุดไหนและถ่ายรูปตรงไหน
จริงๆตอนตอนที่คิดว่าจะไปกันเมื่อสามปีที่แล้วอะพี่ภูมีแผนจะเซอร์ไพรส์อะไรเขาไหมตอนนั้น
ตอนแรกไปกะว่าไป คือตอนนั้นน่ะ นุกก็ยังไม่เป็นอะไรมากด้วย
อืม
มันก็เลยแบบว่ามีหลาย plan มากๆครับเพราะว่าเอ่อการไปเที่ยวมันก็ทำให้ชาร์จ ชาร์จพลังของเอ่อความรักนะครับของกลับมาก็อาจจะมีอะไรที่มันที่มันไม่ต้องเซอร์ไพรส์หรอกครับเพราะเราพูดคุยกันตลอดเวลาเรื่องเรื่องแต่งงานกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ไม่เหมาะโอกาสสักที
อืมอืม อืม
ณตอนนั้นมีอะไรปัญหาอะไรที่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปอะ
โควิดครับ
โควิด
เพราะโควิดเลยอ๋อ
ใช่ครับ โควิดอาทิตย์ อาทิตย์ก่อนที่จะไปอาทิตย์เดียว
เออ
ใช่
พี่ปูคะแต่หลายคนก็แบบมองว่าพี่รักษาสัญญากับนุกซี่แล้วก็ชื่นชมพี่มากอะค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันสัญญามัน มันก็ผมว่าน่าจะเป็นทุกคนนะถ้าสมมติว่า อ่า คุณสัญญากับคนรักไว้แล้วก็ไม่ได้ มีฝ่ายหนึ่งไม่ไม่มีโอกาสได้ไปอ่ะผมคิดว่าถ้าถ้าเอาเข้าจริงอ่ะมันก็น่าจะเป็นทุกๆคู่แหละครับ แล้วเราก็เหมือนเป็นเรื่องเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่ไม่ได้ยากเย็นเลยเลยแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขด้วย แล้วก็รู้เลยว่าเขาก็ต้องมีความสุขด้วยเช่นกัน
พี่ปูมีอะไรที่แบบว่าน้องสัญญาแล้วยังไม่ได้ทำไหมครับว่าจะทำเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันมีแต่สัญญาแล้วก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าเราเคยคิดว่าเราจะแต่งงานกันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำไปแต่ว่าเพียงแต่ว่า อ่าก็ให้รู้ว่าเรามีเจตนา
อืม
มีเจตนา
ตั้งใจ
ตั้งใจไว้แต่ณวันนี้ผมก็คิดว่าเขาน่าจะมีความสุข นะครับมากๆเลยที่
แล้ว
ที่ได้เห็นวันเนี้ยที่ได้เห็นวันนี้แล้วก็เดี๋ยวทุกๆครั้งเนี่ยเขาเขาจะได้ไปกับเราตลอดอยู่แล้วในงานคอนเสิร์ต
แสดงว่าทุกตอนเนี้ยติดตัวพี่ปูตลอดไปก็คือรูปนุกก็จะมีติดตัวไป
มีหลาย act
อ๋อมีมีหลายเวอร์ชัน
หลายแอง
มีหลาย act ไปที่นี่ไอ้
ใช่ไหมพี่
act เอา act นี้ไป
เอา
ไปไปนู่นพกไปกี่รูปพี่โป
พกไปเยอะแค่ไหนคะ
ไปก็ไปทุกประเทศก็ไปหกลูก
หกรูปอืม
ใช่
ก็คือวางมุกไว้ให้เขาเลย
ว่าลูกนี้เที่ยวประเทศนี้ลูกนี้เที่ยวประเทศนี้
ใช่ ใช่ใช่ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าประเทศนี้เราเห็นรอยยิ้มแบบไหน
อ๋อ
อ๋อ
แบบ
มันก็ดูแบบเหมือนคนโรคจิตนั่นนะ
อยากให้พูดถึงความทรงจำความทรงจำในรักครั้งนี้อะค่ะที่มันแบบมันอยู่ในหัวใจเราตลอดเลย
ความทรงจำที่ดีที่สุดเลยก็คือผมคิดว่าเขาเป็นคน take care ทั้งผมและครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคนนะครับมันเป็นความทรงจำ ที่มันอาจจะเล็กน้อยสำหรับหลายๆครอบครัวแต่สำหรับครอบครัวผมแล้วก็สำหรับผมมันยิ่งใหญ่มากๆเป็นคนที่เสียสละ เจ็บไข้ได้ป่วย ทรมานแค่ไหนไม่ปริปากเลยไม่เคยบอกเลยว่ามันเจ็บมันปวด มีมีครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายเลยที่เขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วนั่นคือครั้งที่เขาบอกเขาว่า เขาเจ็บเขาปวด
คนก็มองว่าเราเป็นคู่แบบรักแท้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแบบเหมือนแบบพิสูจน์รักแท้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารู้สึกได้คือรู้สึกเลย รู้สึกว่านี่แหละครับใช่
ตอนนี้หลายคนก็ยังเป็นห่วงความรู้สึกพี่ภูมันเกือบจะห้าเดือนแล้วมันดีขึ้นบ้างไหมคะ
ตอนนี้สำหรับความ วิตกตกใจหรือว่าทุกข์ทรมานใจมันน้อยลงมากครับแต่มันมีแต่เพิ่มขึ้นด้วยความคิดถึงมากกว่า เอ่อแล้ว คือมันเป็นน้ำตาของความคิดถึงนะครับมันไม่ใช่น้ำตาของความแบบเสียเศร้าโศกเสียใจ เพราะว่าเรานึกถึงทีไรมันก็จะมีน้ำตาคลอคลอออกมาอยู่แล้วแต่ความคิดถึงเนี่ย มันจะยาวนานแน่นอน แล้วมันก็ต้องยอมรับกันไปแหละครับเพราะมันก็ต้องอีกยาว
ตอนนี้ที่บ้านกลับไปที่บ้านก็ยัง ไม่เหมือนเดิม
ก็ใช่ที่บ้านตอนนี้ผมทำห้องใหม่หมดเลย
มันยังไงบ้าง
ทำก็คือ renovate ใหม่หมดครับ
อืม
renovate ใหม่เพื่อแต่ไม่ใช่เพื่อที่จะลืมนะครับ เพราะว่าเราเคยคิดกันไปเหมือนกันว่าเราจะทำห้องเราจะทำอย่างนี้แล้วก็ผมก็เลยทำ
เราจะทำ ก็คือทำแบบที่เคยคุยกับน้องไว้ว่าเราจะทำแบบนี้
ใช่ ใช่แล้วก็มีลูกเขาเหมือนเดิม
เอา
อืมเสร็จหรือยังคะ
ยังครับยังครับอุตส่าห์ให้เวลาช่างไปตั้งสองอาทิตย์ไปนู่นกลับมายังไม่เสร็จเลย
โอ้โห
ขอโทษนะขอโทษ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับผมครับ
ใส่ครับ
ได้ครับ